เอ้า โดนอะไรเนี่ย ใบไม้เหรอ แม่นเกิน อะไรเนี่ย เฮ้ยโดนแล้วอุ้ยหลุด แม่ นิดเดียว เบ็ดไม่คมเหรอ เจอแล้วครับเจอตัวละ สู้เบรกหน่อยแล้วกัน เจอตัวละเจอตัวละ นี่ไง อุ้ยหลุดอีกแล้ว เบ็ดไม่คมเบ็ดไม่คม อันนี้ขอวัดหน่อยนะ เจอปลากระโดดนะครับ เห็นมุมนี้ เจอปลาตัวเล็กๆกระโดดอยู่นะ เดี๋ยวผมจะลองตีเข้าไปดู นี่ ปึ๊บนั่นแหละ เห็นไหม เงียบ เกาะเลยชิบหาย เฮ้ย เบ็ดเราเสียโอกาสไป2 ครั้งนะครับ อ๋ออยู่ มาแล้วอุ้ยใหญ่ด้วยใหญ่ นะครับเราจะได้ช็อตใต้น้ำแล้ว โอ้ยใหญ่ไหม พอสมควร ไปลงใต้น้ำกัน โอ้โห โคตรเจ๋ง เดี๋ยวเก็บภาพนิ่งก่อนนะครับทีนี้ โอเค นี่เรามาดูขนาดของตัวปลากันนะครับวันนี้ เนี่ย ใหญ่ไหม อันนี้ไซส์ไหนก็ไม่รู้นะครับ ต้องใหญ่แค่ไหนถึงจะเรียกว่าบอส <laughs> ผมก็ไม่รู้ แต่เอาเป็นว่า ผมถ่ายรูปก่อนแล้วกัน ขอได้แล้วครับ แป๊บนึงนะหนู ใช้เวลาอยู่กับน้องนานมากครับ เพราะว่าน้องตัวใหญ่มาก ไม่รู้ว่าเป็นตัวนี้หรือเปล่านะที่กัดแบบ 2-3 ทีไปแล้วอะ เย้ ขอบคุณนะครับที่แวะมาเยี่ยมเยียน ครับน้องปลอดภัย ต่อเลยครับ เปลี่ยนสีดูนะครับ นี่เป็นแบบสีใสๆนะ แล้วก็มีสีชมพู สีฟ้าแซมนิดนึง แต่เอาจริงๆอ่ะมันผมว่าตัวที่มันมีเงาๆอ่ะมันจะเห็นชัดกว่าเนี่ย มันจะมีแบบรุ่นที่มันเป็นเงาๆอ่ะ สะท้อนแสง ตัวนั้นอ่ะจับดีมาก ดีกว่านี้เยอะเลย แต่เมื่อกี้มันกัดสีเขียวนะที่เราได้ตัวเมื่อกี้ ผมก็เลยลองสลับสีดู เพื่อมันจะ มีมาโฉบบ้าง แสงหมดแล้วนะครับพระอาทิตย์ก็ตกไปแล้ว เดี๋ยวเราก็คงต้องแยกย้ายแล้วครับ วันนี้กัดหลายที่เหมือนกัน กัดตอนไม่ได้เปิดกล้องเงี้ย หลายที่เหมือนกันนะ แล้วก็ได้ตัวมาตัวเดียวก็คือตัวใหญ่แหละแล้วก็หลุด ใหญ่ๆหลุด2ตัว น่าเสียดายเหมือนกันครับไม่ได้เห็นตัวเลย เดี๋ยวตัวที่หลุดอาจจะเป็นตัวที่ใช่มากินรอบหลังนี้ก็ได้ที่เราได้ตัวนะ ก็เป็นไปได้นะ โอเควันนี้น่าจะ พอแค่นี้นะครับ ก็ถือว่าป๊อปยัง ใช้งานได้ดี ยังเห็นผลดีอยู่ ซึ่งผิดกับตัวนี้ ตัว Kingdom นะครับ ไม่จับเลยวันนี้ไม่มี มันไม่ได้ลุ้นเลยอะ อาจจะต้องใช้เวลาสัก พักหนึ่งนะครับในการทดสอบ เหยื่อ Kingdom ของเรา โอเคขอบคุณมาก ที่มีตัว แวะมาให้เราได้เชยชมหนึ่งตัววันนี้ขอบคุณมากๆเลย ฝากไว้ด้วยนะครับสนากแม่น้ำเลย ก็ยังมีให้เล่นอยู่ ก่อนที่ตรงนี้มันจะหายไปนะ คือเขา ก่อสร้างเนี่ยแล้วเดี๋ยว มันก็จะเสร็จแล้วเนี่ยผมไม่รู้ มันจะเป็นเขตก่อสร้างนะ จริงผมมาตกแรกๆเขาก็ว่าผมนะ เข้ามาทำอะไร ก็โดนว่าอยู่ แต่เขาคงเห็นผมมาบ่อยแล้วเขาก็เลยเฉยๆ คนคุมงานที่เห็นเขาจะมีคนนอนเฝ้าอยู่ตรงนี้ เฝ้าตรงนี้ตรงนี้เป็นซุ้มเป็นซุ้ม เนี่ยแล้วก็มีซุ้มตรงนี้ เขากลัวมาขโมยมาอะไรอย่างเงี้ย โอเคไปแล้วครับ เจอกันใหม่ กี้ผมเห็นปลาไล่กัดลูกปลานะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมหามุมดีๆก่อน น่าจะเป็นกระสูบนะครับไล่กัดลูกปลา น่าจะยังอยู่นะ โอเค โอ้ไล่กัดแบบ ตูมตามเลยอะ ผมกำลังจะเก็บของอยู่แล้ว ลองดูครับจะได้ลุ้นกระสูบไหม โอ้ย อย่าเกาะ เอ้าโดนแล้วไง นี่ไง นี่ไงว่าแล้ว ว่าแล้วมันมีตัว ว่าแล้วมันมีตัว ไปไหน ไปไหน ผมเห็นมันกัดอยู่ วู้ฮู้ เอาจนได้ครับเอาจนได้ ผมเห็นมันไล่กัดปลาอยู่นี่ไงกระสูบเรา วู้ฮู้ไปดูใต้น้ำกันครับ โอ้ยสู้สู้สู้ เอาจนได้ แต้มที่สองของผม วู้ฮู้ ผมว่าแล้ว เห็นมันกัดกัดอยู่ เดี๋ยวนะครับขอถ่ายรูปกัน โอเคได้ภาพแล้วนะครับ โอ เค ให้น้องไปนะครับ ไป โอเคเดี๋ยวผมเข้าใหม่ตรงนั้นเหมือนเดิมอีกทีนะครับ โอเค วันนี้ได้สนุกนะครับ เจอ2แต้มเลยวันนี้กระสูบด้วยแล้วก็สนากด้วยนะครับ กระสูบไซส์เล็กนะ แต่สนากนี่เอาเรื่องอยู่ โอเค เอาละครับวันนี้ ไว้เจอกันใหม่ บายครับ